เครื่องร้อนแล้วก็มาไม่หยุดเลยครับ ไปดูไฮไลท์กันนะครับ การแข่งขันตะกร้อไทยลีกฤดูกาล 2022 นัดเปิดสนามครับที่ สนามภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีครับ น้องใหม่ครับสุพรรณบุรี วันนี้เปิดบ้านเจอกับแพร่ที่ ฤดูกาล 2020 ในจบอันดับที่ 6 นะฮะ แต่รายชื่อผู้เล่นนี่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงจากฤดูกาลที่แล้วเรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ สำหรับทีมจังหวัดแพร่ครับ อดีตนี้ก็เคย ได้แชมป์ตะกร้อไทยลีกมาแล้ว1สมัยครับแพร่ วันนี้มาเจอกับสุพรรณบุรีน้องใหม่ที่ดูจากรายชื่อที่นำทัพมาโดยนาวาโทคุณศักดิ์เพิ่มทรัพย์นี่ก็ มาจากค่ายตะกร้อสโมสรตะกร้อราชนาวีเลยครับ ปีนี้ก็หมายมั่นปั้นมือที่จะ พาสุพรรณบุรีที่เมื่อก่อนนี้เป็นเมืองแห่งตะกร้อเลยครับ เป็น สถานที่ที่นักตะกร้อระดับชั้นนำเมืองไทยนี่ก็ต่าง อยู่ที่นี่กันทั้งนั้นนะครับเมื่อก่อนก็มีโรงเรียนกีฬาจังหวัดนัดเปิดสนามครับที่ สนามภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้สุพรรณบุรีน้องใหม่ครับ เปิดบ้านพบกับแพร่ อดีตทีมที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วก็ ในฤดูกาลล่าสุดในจบอันดับที่ 6 นะฮะ ยศนนท์แหลมไทยสงฆ์สาการซุยยังแล้วก็มงคลชัยปาลักโคครับนี่คือ start list ของเจ้าถิ่นนะครับ ก็ถือว่าได้ประเดิมผลงานต่อหน้าแฟนๆก็ถือว่าสวยงามนะครับประเดิมเก็บแต้มแรกไปก่อนแล้วแล้วก็เป็นแต้มประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับของสุพรรณบุรี ส่วนแพร่เองนี่ก็โอ้วันนี้มาเยือนแล้วก็ มาเจอความสดของเจ้าถิ่นแหละครับ ก็ย้ำคุณผู้ชมนะครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดศึกตะกร้อไทยลีก 2022 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน Monomax นะครับทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ Huawei Store รวมไปถึงสามารถรับชมหนังดีซีรีส์ดังภาคไทย ครบทุกเรื่องที่ Monomax นะครับนอกจากนั้นก็ยังสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 3BB Sport 1 หมายเลขช่อง 401 นะครับสุดยอดช่องกีฬาแอคชั่นจากทั่วโลกผ่านบริการ 3BB Gig กับ TV นะครับ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สำหรับการแข่งขันตะกร้อไทยลีกฤดูกาล 2022 ทุกสัปดาห์นี่จะแข่งขันกัน อาทิตย์ละ 3 คู่นะครับวันเสาร์ 2 คู่แล้วก็วันอาทิตย์ 1 คู่นะ ซึ่งเราก็จะถ่ายทอดสดคู่แข่งขันในเวลา 15 นาฬิกาซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของชลบุรีเกาะจันแคมป์เปิดบ้านพบกับพิษณุโลกครับก็รอติดตามกันได้ครับสำหรับการแข่งขันตะกร้อลีกสูงสุด ของเมืองไทยครับ นี่คือ action สุดท้ายนะครับที่เกิด ไปดูไฮไลท์ในการแข่งขันทีม B ครับ วันนี้สุพรรณบุรีก็ เริ่มต้นด้วยผู้เล่นที่ก็ถือว่าเป็นชุดเก่งของพวกเขาครับธีรวัฒน์ประกอบรังสิโรจน์สดิษฐ์สมุทรสารแล้วก็ณัฐวุฒิบุญเพลิง มาเจอกับแพร่ที่ขน ผู้เล่นมากประสบการณ์มากันทุกตำแหน่งเลยครับอลงกรณ์ราวกลางยุทธนามนกระโทษแล้วก็ธนวัฒน์ชุ่มเสนาครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ย สุพรรณเนี่ยต้องปรับทัพพอสมควรนะครับณัฐวุฒิบุญเพลิงที่วันนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกก็ต้อง สลับกันเล่นกับทางฝั่งของ ธนพลเส้งนนท์นะครับ ในขณะที่ตัวฟาดอย่างธีรวัฒน์ประกอบนี่เล่นไม่ได้แป๊บเดียวเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วย สุขวัฒน์สัทธารัตน์นะครับ ส่วนวันนี้แพร่เองก็ถือว่า ทุกตำแหน่งทีมเวิร์กช่วยกันเล่นได้ดีกว่าครับ แถมยังมีตัวทีเด็ดอย่างนนทวัฒน์วงศางามนะครับ จังหวะเกมสำคัญสำคัญสูสีสูสีส่งลงมาใช้เกมเสิร์ฟฉีกหนีออกไปได้ครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็แฟนๆตะกร้อยังกลับมารับชมการถ่ายทอดสดได้อีกนะครับวันแรงงานก็ยังฟาดกันไม่หยุดครับวันพรุ่งนี้ ทั้ง Monomax แล้วก็ 3BB Sport 1 ยังถ่ายทอดสดให้กับผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคู่ของสิงห์บุรพาก่อจันทร์แคมป์ชลบุรีเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์ไก่ชนพิษณุโลกนะครับก็ เริ่มถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับขณะที่โปรแกรมในวันนี้อีกหนึ่งคู่ซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกานะครับก็จะเป็นทางด้านของอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ครับหนองคายพบกับอำนาจเจริญครับ ซึ่งการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Mono 29 ครับฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุดครับ